สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ ที ดี ซี Gamer ที วี นะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับ golem นะครับ อ่า golem หลายสีนะฮะ มีหลายสีเลยทีเดียว อ่า มีสี มี emerald นะฮะ มีดินนะครับ มีบล็อกไม้ แล้วก็มี golem อัดไออิฐนะฮะ แล้วก็ golem bedrock แล้วก็ golem อ่า golem redstone นะฮะ แล้วก็ golem อ่า lapis นะฮะ แล้วก็ golem bookshelf นะฮะ ชั้นวางของ หรืออ่ะ โอเค เป็นลายอย่างนี้มันเท่ๆนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองวิธีการเสกมันเป็นยังไงนะครับ อยากรู้วิธีการปลุกเสกของมันอะนะฮะ ยังไงโอเคครับมันจะมีเขียนว่าทับ help นะฮะ ว่าช่วยหน่อยโอเคเขียนไปเถอะ H E L P นะฮะ โอเค กดเลย มันก็จะได้อย่างนี้มานะฮะ Paper of Awakening นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นยังไง เราไปกดดูกัน โอเค นี่ฮะ ได้ Emerald Golem นะฮะ อันนี้ Dirt Golem ได้แล้ว อันนี้ได้ป่าวะ อันนี้ไม่ได้นะฮะ โอ้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้วางมั่วนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ชัวร์ฮะ ไม่ได้ บางอันนะฮะ มันได้บางอัน อันนี้ได้นะฮะ redstone นี่ lapis golem อันเนี้ย อันนี้ไม่ได้นะ ทั้งหมดว่าได้มาสามได้มาสี่ตัว ไม่ได้สามตัวนะครับ เอ๊ะ ไม่ได้สี่ตัวเหมือนกันฮะ อ่ะ นี่ฮะก็จะรีวิวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูตีมันนะฮะ ลองดูตีมันปุ๊บ มันไล่กัดเรานะฮะ อย่างนี้ นี่นี่โอ้โห ตายเลย เอ้า เราถูกไอ้ดิน ไอ้ dirt ฟาดไม่ใช่เหรอแล้วทำไมกลายเป็น iron golem วะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ อันคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด sub กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อ่า ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ อ่า ถ้าชอบไปเล่นก็มันเท่ หรือยังไงก็ฝากไอ้นี้ด้วยนะฮะ โหลดด้วยนะครับนะโหลดเลย โอเค งั้น วันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะฮะ อ่า ถ้าคุณอยากให้ผมรีวิวอะไรนี่ อยากรีวิว mod อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค งั้นขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับผม เด้งเลยโห